สวัสดีครับอยู่กับพวกเราชาว TrickRoom นะครับวันนี้มาอยู่กับคุณโดมครับผมกับคุณเนมครับคุณโดมฝั่งซ้ายครับคุณเนมฝั่งขวาแล้วโอ้โหเกมเริ่มนะครับเป็นคุณเนมเริ่มก่อนครับผมลงเป็นเทวดาตัวเปิดครับ แล้วดูกันนะครับว่าคุณเนมจะทำอะไรต่อครับผมโอ้โหแล้ว เหมือนลงแล้วผ่านเลยครับเข้า turn คุณโดมครับ โอ้แล้วกด medic อ๋อไม่ใช่ครับจ่ายโอ้ กล้องมองไม่เห็นอะไรเลยครับไม่รู้ครับลงตัวอะไรครับแต่อุบัติเหตุมาแล้วครับ อ๋อมันจะเป็นจ่ามะนาวครับตีไปเลยครับโอ้รอดจากอุบัติเหตุครับเพราะว่ามีใหญ่มีครับเข้า turn คุณเนมอย่างรวดเร็วครับจั่วได้เป็นนารายครับโอ้โหฝั่งคุณเนมชัดเจนแล้วครับว่าเป็น deck เทพครับผม โอ้โหแล้วคุณโดมไม่ขัดครับคุณเนมกดเลือกมันครับหยิบจากไหนได้ครับโอ้โหแล้วหยิบมาเป็นอะไร โอ้โหตอนนี้ถามนะครับว่าโอ้โหขออ่านหน่อยพี่ไม่เคยเห็น โอ้โห จ่ามะนาวครับ power 5ครับมีสามัคคีกับ โล่มนุษย์ครับคุณเนมน่าจะไม่คุ้นเคยครับเพราะว่า บ้าน เพิ่งไฟเข้าครับไม่รู้จักตัวนี้ครับ โอ้โหแล้วคุณเนม deck เทพมันจะเอาอะไรมาแก้ทางจ่ามะนาวครับเฮ้ยนาลายเฮ้ยแล้วไม่เอาครับเลือกที่จะหยิบ ช่างแอร์ดวงซวยครับ โอ้โหเหมือนจะต้องการเจ้มครับ โอ้ผมจำได้แล้วครับเหมือนเมื่อกี้แอบเห็นว่าคุณเนมจั่วเข้า turn เป็นนาลายคอร์ส8ครับเหมือนตัวนี้นะครับมาฆ่าจ่ามะนาวครับ แล้วเหมือนจะจ่ายเลยหรือเปล่าครับจ่าย4 gem ครับ แล้วจ่าย8 gem ครับมีตัวเดียวแน่นอนครับ นาลายคอร์ส8ครับมาแล้วครับ โอ้โหแล้วบ้าพลังมากแล้วติดกันหน่วงกับกีชาเลยครับปอกคออย่างนี้คุณโดมหนักครับไม่มีชายโอ้แต่โอ้ประกาศตีแล้ว โอ้โหแล้วโดนใบนี้แรงมากครับสำหรับนาลายครับ เพราะว่ามันปรับ power เหลือ0ครับ นาลายเขาบอกว่าถ้าเขาจะตายเขาจะปรับตั้งต้นเหลือ4แต่ไอ้นี่มันตั้งต้นเหลือ0ครับ จะไม่เหลืออะไรให้ปรับครับแล้วตายเลยครับโอ้โห หมดมือแต่ไม่ได้จ่ามะนาวครับอย่างนี้ขาดทุนครับ โอ้โหแล้วคุณโดมนะครับผมนึกว่าเล่น deck อะไรสักอย่างครับแล้ว จั่วได้สยามโมอย่างนี้ deck ไดโนเสาร์แน่นอนครับโอ้โห แต่คุณเนมน่าจะฟื้นยากครับเพราะว่าจ่ายหนักไปเหมือนกันสำหรับนาลายครับแล้วมือมีแต่ react magic ครับแล้วเข้า turn คุณโดมอย่างรวดเร็วครับผ่านแล้วครับ และตาคุณโดมอุ้ยคุณโดมจ่ายหมดมือครับลงสยามโมครับเอาให้คุ้มครับแต่โอ้โห เหมือนจะลงมาลื่นครับหัวแตกก่อนครับยังไม่ได้ตีเลย โอ้แล้ว โอ้แล้วจ่ามะนาวพร้อมหวดครับ โอ้แล้วเปิดโดมอย่างนี้ เปิดโดมอย่างนี้คุณเนมเอาเจ้มได้แล้วครับอย่างนี้ เหลือแต่ตัวใหญ่ครับ เก็บช่างแอร์คุ้มสุดครับโอ้โหแล้ว เหมือนจะมีตัวลงหรือเปล่าครับแต่มีเปิดหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมือชัวร์ครับเพราะไม่มี react ครับแล้วโอ้โหแล้วเคลียร์บอร์ดไปก่อนครับ คุ้มนะครับสำหรับ magic ต้องเคลียร์บอร์ดอย่างนี้ครับหนึ่งตัวก็เอาครับแล้วเข้า turn คุณโดมครับจั่ว2เป็นกินนารี2ตัวครับ ไอ้บ้าเอ้ยถ้าได้ตีปักกี้นะครับมันจะดีแค่ไหนครับกินนารี2ตัว แต่มันไม่ได้ตีครับแล้วเหมือนคุณโดมจะจ่ายกินนารีลงจ่ามะนาวครับ รู้ทั้งรู้ครับตีแต่ว่าโอ้โหมือคุณเนมมีแต่ดีแอคครับตีมาคุณเนมไม่ปล่อยให้เข้า life แล้วครับ สามบ้านเนี่ยมันจะอันตรายครับแล้วกดมอนตี้เขาเติมเป็นพระพรหมครับ โอ้พระพรหมครับ พระพรหมจมปักครับพระพรหมคอส8และยังไงครับผ่านเลยครับเข้าเติมคุณโดมจั่วแบบแซ่บๆ3ใบครับ โอ้โหไดโนเสาร์มีทั้งจ่ามะนาวมีทั้งเจ๊ครับอะไรวะเนี่ย เหมือนจ่ามะนาวตัวนี้พาวศูนย์นะครับที่ไม่ตีเข้าบ้านเพราะว่าพาวศูนย์นะ เมื่อกี้เพิ่งโดนมอนตี้แล้วจ่าย4 gem สำหรับคุณเนมจ่าย8 gem ครับมีตัวเดียวครับ โอ้ลงพระพรหมเลยครับ โอ้พระพรหมนี่กินตัวเองได้นะครับไม่โดนเชานะครับเพราะว่า ตัวไม่อยู่ให้เชาแล้วครับแล้วมาเป็นนารายครับผม นารายโอ้แล้วจ่ามะนาวโอ้ปล่อยเลยครับจ่ามะนาวเพราะว่าพาวศูนย์อย่างนี้ต่อให้มีสามัคคีก็บวกแค่ศูนย์ครับไม่มีประโยชน์ครับแต่เขายังมีโล่มนุษย์นะครับผมว่าโล่มนุษย์นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แต่คุณเนมเลือกที่จะตีเข้าบ้านนะครับโอ้โหแล้วใบนี้ครับใบปราบนารายครับโอ้โหใบเดียวครับต้องไปจ่ายลงมาใหม่ครับแล้ว โอ้โหอย่างนี้คุณเนมหน้าซีดครับลงใหม่อีกแล้วครับโอ้ยแต่มีชายครับเอาชายชนชายครับผมโอ้โหอย่างนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ๋อเกิดครับเพราะคุณโดมเขาก็มีชายครับ โหแล้วคุณโดมจ่ายงอครับลงสุธีธรณีซอรัสครับมาแล้วครับโอ้แต่ไม่ตีเอ้ยตีหรือเปล่าครับเหมือนจะทำมือผ่านแล้ว ยังไงครับไม่เลือกไม่ตีครับไม่อยากให้เทพจั่วเยอะครับโหแล้วคุณเนมจั่วเป็นเลือกหรือเปล่าหรือผมไม่แน่ใจครับโหแล้วคุณเนมผ่านไหมครับโหเข้าเธอคุณโดมจั่วทีละสองอย่างนี้คุ้มๆเลยครับ แต่ว่าไอ้จ่ามะนาวมันไม่มี power ครับนี่คือข้อเสียเลย แต่อย่างน้อยยังมีโล่มนุษย์ครับที่ยังทำให้เขา ยังมีประโยชน์อยู่ และมือคุณโดมนะครับมีจิ๊บอีชาแล้วก็เจ๊ครับแล้วสุธีเลือกโอ้โหเลือกตีอย่างนี้โดนมอนตี้อีกแล้วครับ โอ้โหนี่พาวศูนย์ทั้งบอร์ดแล้วมั้งครับเนี่ยอย่างเงี้ย โหแล้วเข้า turn คุณเนมอย่างอุ๊ยอะไรครับผม ความยุติธรรมของนนทกครับทิ้งเทพจั่วสองครับความเจริญขนาดย่อมครับ โอ้โหถือว่าไม่ดีนะครับเพราะว่ามันทิ้งนาลายด้วยครับ ความเจริญน่าจะคุ้มกว่าครับเอาจะจ่ายหมอมาแล้วครับ เอาลงเทวดาเทพขยันครับโอ้แล้วเปิด3หยิบเทพได้ใบเดียวครับโอ้แต่เป็นใบที่คุ้มครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะชุบนารายได้ครับ คุณเนมเนี่ยน่าจะใส่โอลิวันเป็นเมียพระอิศวรนะครับแต่ว่าเหมือนยังไม่มาครับเพราะว่าน่าจะอยู่ใต้กองเลย โหแล้วเหมือนพระอินทร์ตอนนี้เก่งกว่าจ่ามะนาวครับ เพราะว่าพระอินทร์ตอนนี้พาวสองครับจ่ามะนาวตายเรียบร้อยครับ และคุณเนมไม่อยากตีสุธีเพื่อให้ทำติกธรณีสูบครับ โอ้แล้วเข้า turn คุณโดมกดเลือกมันครับหยิบจากในกองครับ น่าจะหยิบเจมแน่นอนครับเพราะว่าน่าจะอยากลงเจ๊ครับ เพราะว่าเจ๊กตัวเดียวเนี่ยน่าจะ ยืนได้นานครับเพราะว่า คุณเนมเนี่ยน่าจะหมดของไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเสียไปเยอะอยู่ และเป็นที่แน่ครับผมเพราะว่าคุณโดมหยิบ ต้นมะม่วงครับลงเจ๊ครับโอ้ย ไหนแล้วครับไดโนเสาร์ครับไม่มีเลยครับ เฮ้ยโอ้โห สอดแนมหนึ่งจากเทคต้นมะม่วงได้ชายครับ แต่ว่า turn ต่อไปมีการ์ดขัดแน่นอนครับสำหรับคุณโดมครับ โอ้แล้วคุณเนมเข้า turn จั่วพระอินทร์เทพขยันครับมันยังลงตัวใหญ่ไม่ได้ครับ เพราะว่าบนมือเนี่ยเป็นพระพรหมกับ ไม่แน่ใจครับอีกใบหนึ่งคืออะไร แต่เห็นพระพรหมแน่ๆครับแล้วเข้า turn จั่วคุณโดมครับจั่วชายครับ โอ้และคุณโดมอีกแค่สี่ทีครับผมสำหรับการตีปิดเข้าบ้านครับ แต่เหมือนจะยังไม่ได้ครับแล้วเข้า turn คุณเนมนะครับจั่วอีกหนึ่งครับ โหถ้าเกิดยังปิดไม่ได้ครับผมไม่ค่อยแนะนำให้ตีเทพเลยครับโหแล้วเหมือนเจ้มจะพอแล้วครับ แล้วถ้าสามัญเลยครับลงฟรีหนึ่งตัวครับ เพื่อจะกดเส้นไหว้ของพระพรหมครับโอ้ยจ่ายเกินไม่ได้นะครับ ผมเห็นนะครับจ่ายนารายกับ สี่เจ้มสองใบครับ โอ้อย่างนี้มิดพีนะครับโอ้โหต้องขออภัยนะครับคุณเนมน่าจะ เพิ่งรู้นะครับเพิ่งเล่นด้วยโอ้โหแล้ว combo ติดแล้วครับท่าสามัญครับ นารายกินช่างเอครับแล้วชุบนาราย อีกตัวหนึ่งครับแล้วโอ้โหเราได้บอร์ดใหญ่อย่างนี้ตีเข้าบ้านแบบไม่ ตีเข้าอ๋อนารายตีเข้าเตะไข่ครับส่วนพระพรหมเนี่ยเลือกมาตีเป็นเจ๊ครับอุ้ยแล้วไม่ให้ย้อนครับเพราะ6ชน6เจ๊ไม่ตายนะครับเพราะเจ๊เขามีลูกฮุสโอ้โหแล้วเข้า turn คุณโดมครับผม โหบอกเลยว่ายิ้มเลยครับได้6ได้พาว6มากินฟรีตัวหนึ่งครับ โอ้โหนี่นะครับ เขาเรียกว่าเสียเหลี่ยมให้ผู้เล่นเก่าครับ แล้วเหมือนคุณโดมครับ จ่ายเจ้ากาครับลงอีชาเลยครับโอ้เส้นไหว้หนึ่งตัวเส้นไหว้ไดโนเสาร์ แล้วก็ได้พระนารายณ์ครับโอ้แต่เทค ไดโนเสาร์ต้องเกิดนะครับคำสั่งเสียครับ เพราะว่าเอามาเส้นไหว้ครับเส้นไหว้คำสั่งเสียก็เกิดนะครับ อันนี้เขายังไม่เปิดนะครับอีชาเขายึดมาแบบไหนอะแบบนั้นนะครับต่อให้ยึดตัวตั้งก็เอามาตั้งครับ แต่ตอนนี้นารายนอนอยู่ก็เลยยึดมานอนครับโหแล้วเฮ้ยคุณโดมไม่กักครับไม่กลัวเลือกสองข้อครับ โอ้แล้วเข้าเจอคุณเนมจั่วสามอย่างนี้แล้วได้จั่วอีกหนึ่งครับถ้ามีเลือกมันคือได้กดสองข้อครับซึ่งเป็นเกมพลิกได้เลยแต่เหมือนไม่มีครับ โอ้ถ้าไม่มีอย่างนี้คุณเนมหนักแล้วครับเพราะว่า มือมีอวตารใบเดียวครับ โอ้โหแล้ว อีชาตัวเดียวทำคุณเนมเสียศูนย์เลยครับ เพราะว่านารายจ่ายหมดมือแต่ ไปอยู่ฝั่งคุณโดมครับ แล้วทิ้งหมอครับจากเทคลงอ๋อไม่ได้ทิ้งหมอครับ จ่ายครับ โอ้โหนี่จ่าย3ครับลงพระอินทร์เทพขยันเปิด3หวังเมีย เมียไม่มาครับ เมียมีแต่ไม่มาครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้ โอ้โหต้องเอาถ้าเป็นผมน่าจะหยิบ เทวดาตัวเปิดนะตั้งบอร์ดไปก่อนตีเคลียร์ไปก่อนครับ เพราะว่า ลงฟรีครับ โอ้โหแต่ว่ามีโรงพยาบาลก็ลงนารายได้อยู่นะครับ แต่มืออีกใบหนึ่ง โอ้มันเป็น เจ้ากล้าครับผม อีกใบหนึ่งเจ้ากล้ามันทิ้งไม่ได้จริงๆครับก็เลยเลือกที่จะไม่กดเทคโรงพยาบาลครับ แล้วอย่างนี้ได้อีชาตัวหนึ่งถือว่ายังดีครับ โอ้โหแล้วเหมือนจะพอเข้า battle phase แล้วจะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับตีไปแล้ว คุณเนมน่าจะเลือกที่จะผ่านเลยครับโอ้โหแล้วเข้าเจอคุณโดมครับ โอ้โหแล้วมีนารายเตะไข่ครับ โอ้โหแล้วมีโรงพยาบาลให้คุณโดมอีกโอ้โหมันพร้อมปิดซะเหลือเกินครับ และจ่าย4ครับลงเป็น ไดโนเสาร์คอส4ในตำนานครับตัวนี้ โอ้โหทุกคนรู้ชื่อครับภูเวียงครับโอ้ และจ่าย4เก็บ4ตัวครับ power บวกตามจำนวนไดโนเสาร์ที่ถูกเก็บไป cost ไม่เกิน3ครับแล้วเก็บไป4อย่างนี้พาว8ครับโห cost 4 power 8ครับอย่างนี้มัน ใหญ่ซะเหลือเกินครับ โอ้แล้วได้จั่ว1จากเทคภูเวียงนะครับเหมือนจะจั่วมาเป็นพอดแคสต์ครับโอ้โหจั่วเทพซะเหลือเกินครับ โอ้โหตอนนี้ไดโนเสาร์พาว9ครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ลงภูเวียงเนี่ยผมนึกว่า deck อะไรไม่รู้มั่วเลยครับ โหแล้วเจ๊กตีอย่างนี้ผ่านเลยครับเคลียร์บอร์ดครับจั่ว2ใบถ้าไม่ได้เมียยังไงก็เตรียมตัว เพียได้เลยครับโอ้โหแล้ว เหมือนจะเห็นพระแม่อุมาเทวีครับ โอ้ไอตัวนี้ มันช่วยไม่ได้เยอะนะครับผมสำหรับเกมนี้แล้วเหมือนจะลงพระแม่อุมาเทวีโอ้พระแม่อุมาเทวีเนี่ยเทคดีมากเลยครับเพราะว่าตอนที่เขาลงมาเนี่ยเขาจะเซซาฟรีโฟครับ โอ้แล้วเข้า turn คุณโดมครับลงจิ๊บเลยครับ โอ้แล้วเนี่ยพร้อมปิดแล้วครับ4บ้านอย่างนี้ต่อให้มี react ก็ไม่กลัวครับโอ้แล้วคุณโดมตีก่อนเอาจิ๊บเปิดก่อนแล้วตามด้วยภูเวียงครับตามด้วยนารายครับไม่มีโอ้มีเจ้ากาครับเคลียร์ไป1ตัวครับแล้วเจ๊กตีปิดบ้านคุณเนมแพ้ไปครับผมเป็นฝั่งคุณโดมฝั่งด้านซ้ายชนะไปครับผมขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากติดตามด้วยนะครับ TrickRoom ครับผม